อาร์ พี จี Maker วี เอ็กซ์ นี่ นี่สคริปต์อะไรน่าหนุกๆบ้าง เอาสคริปต์ที่มันสนุกสนุกนะไม่ใช่สคริปต์ฮ่าฮ่าโลให้กู เออมีสคริปต์หนึ่งที่กูอยากหา อยากเจอมากเลย สคริปต์แต่งไอ้ที่ใส่ชุดอะไรก็เปลี่ยนไปนั่นนะ งั้นมึงก็อย่าพูดว่าเคยมีสิ วี เอ็กซ์ นะ วี เอ็กซ์ แปด ด้วย เออถ้าของ เอ็ม พี กูเจอจะเรียนแล้ว ของ วี เอ็กซ์ แปด มีอะไรน่าเล่นมั้งวะยกตัวอย่างให้กูดูหน่อยของ วี เอ็กซ์ แปด มีอะไรน่าเล่นมั้งเราบอกเลย เขาไม่เบิร์ดกะโหลกมึงก็เบิร์ดละเพชร เป็นกูตบ เป็นกูเป็นกูกูตบหน้าจุ้มขี้อะไรอย่างนั้นอ่ะ จริงแบบเองนี่น่ากระทืบอ่ะ ก็แต่ว่าว่าแต่การแข่งนี้มันใหญ่ขนาดไหนวะ เพชร ภาคใต้ภาคเดียวไม่มีแข่งรอบระดับประเทศอะไรแล้วใช่ป่ะ ว้าเกมกูจบภายในยี่สิบวินาที เออรอดตัวไป เปิดเข้าสตาร์ทเกมฉากฉาก movie นำหน้าสิบเก้าวินาทีเข้าสตาร์ทเกมปิ้งคุณ win เกมนี้แล้ว <laughs> ก็ถูกไหมล่ะ แพ้ไอ้เหี้ย ใครยอมอย่างนี้นี่กู กูให้เลยยี่สิบบาท แล้วกูมีนะกูให้จริงเลยยี่สิบบาท เหี้ยเปิดมาฉาก movie สิบเก้าวิ สิบเก้าสิบ กำลังจะกดสตาร์ทปุ๊บ win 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 โผล่ยังไม่ทันกดเลย ที่ดูจะเก่งขนาดไหน ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเหรอของผมอ่ะ ทางที่ไอ้เพื่อนคนทำยังงงเลย เฮ้ยเหี้ยกูมาถูกทางเปล่าวะ ดันเจียนมัวมาสเตอร์ ระดับนี้แหละถึงจะเหมาะกับเอง มันใช้โปรนี่ กรรมการเข้าไปใช้โปร ไม่ว่าแต่ไอ อาร์ พี จี พวกนี้มันมีโปรกับเขาด้วยเหรอ เป็นกูกูกูขี้เกียจจะสร้างอ่ะ ต่อให้สร้างไปก็ มันรู้สึกแบบเฮียกูไม่เหลือศักดิ์ศรีพอที่จะ ไปคีคีโปรเกมอื่นแล้ว เฮ้ยแต่สร้างมันก็สร้างง่ายนะ เอ วี เอ็ก เนี่ยเอ้ยพวก อาร์ พี จี อะไรเนี่ย มึงไปอ่านกฎจากไหนว่า กูจะรู้มันมันเขียนตรงไหน อ่ะ อย่าเลย อนาถจิตเบาๆอ่า แล้วมึงจะเพิ่มเป็นหาหำอะไร ใครอ่ะ เออยังไม่ได้เข้าเลย ไม่เคยเข้าเลย คือ <laughs> ไม่ไปส่งไม้ให้หน่อยดิ มีร้อยเดียวเอง อ๋อไม่ต้องละ เออเอาไปก่อนมาดีกว่า เร็วๆเลย ขอบคุณกับผลบุญของคุณ <laughs> เออ